สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการปฏิบัติงานของศูนย์ช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันต่อนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเป็นกรณีการรับเรื่องในเรื่องขอความช่วยเหลือของประชาชน โดยเป็นการรับเรื่องทางไปรษณีย์ทางโทรศัพท์ หรือระบบสารสนเทศอื่นๆนะครับ มีวิธีการปฏิบัติอย่างไร ซึ่งในเรื่องนี้นะครับ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาได้จัดคู่มือการปฏิบัติงานของศูนย์ช่วยเหลือประชาชนนะครับ เกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติในการรับเรื่องขอความช่วยเหลือทางไปรษณีย์ทางโทรศัพท์ หรือระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยนะครับ ให้เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ช่วยเหลือประชาชนเนี่ยดำเนินการดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่1เนี่ยให้ตรวจสอบให้ได้ข้อมูลที่จำเป็นนะครับ ก็ได้แก่ชื่อที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ ช่องทางการติดต่อที่สามารถจะติดต่อได้นะครับ และเรื่องในการขอความช่วยเหลือปัญหาที่เกิดขึ้น ความต้องการในการแก้ไขเป็นต้นนะครับ ซึ่งหากไม่สามารถได้ข้อมูลที่เพียงพอเนี่ยก็ให้ประสานฝ่ายปฏิบัติการในพื้นที่เนี่ยไปดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้นในขั้นตอนที่1เนี่ยนะครับ จะต้องตรวจสอบให้ได้ข้อมูลนะครับ เช่น ชื่อที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ เรื่องที่ขอความช่วยเหลือปัญหาความต้องการให้ตรงนี้นะครับให้ได้มากที่สุดนะครับ ขั้นตอนที่2เนี่ย ให้เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลลงในแบบฟอร์ม และทะเบียนที่ศูนย์ช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดเอาไว้นะครับนำข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ไปบันทึกลงในแบบฟอร์มของศูนย์ช่วยเหลือนะครับ ขั้นตอนที่3เนี่ยให้แจ้งส่วนราชการที่เกี่ยวข้องดำเนินการ พร้อมทั้งให้รายงานผลการดำเนินงานให้ทราบภายใน 15 วันนะครับ ก็คือแจ้งผลการดำเนินงานของการช่วยเหลือให้กับประชาชนทราบภายใน 15 วันนะครับ ขั้นตอนที่4เนี่ยกรณีเป็นเรื่องที่ ขอความช่วยเหลือที่เกี่ยวข้องกับส่วนราชการอื่น หรือว่าหน่วยงานอื่นเนี่ยนะครับ หรือเกินความสามารถของท้องถิ่นในระดับอำเภอ ก็คือเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยก็ให้ส่งเรื่องในการขอความช่วยเหลือไปยังศูนย์ปฏิบัติการร่วม ในการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถานที่กลางเนี่ยเพื่อพิจารณาแนวทางดำเนินการต่อไปนะครับ นี่คือกระบวนการขั้นตอนวิธีปฏิบัติในการรับเรื่องขอความช่วยเหลือทางไปรษณีย์ทางโทรศัพท์ หรือระบบเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆนะครับ